สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอรีจะพามาปลูกยาเมล่าดีกว่านะคะ อันนี้ยาเมล่าของเอรีอยู่ในกระถางค่ะ ในกระถางเล็ก ก็มีนี่ อันนี้หนึ่งต้นในกระถางเล็ก ไม่รู้ว่าสีอะไรนะคะ เพราะเอามาจากบ้านญาติค่ะ เหมือนกอหนึ่งประมาณเท่านี้ แล้วก็เอรีแบ่งได้หลายกระถางอยู่นะคะ หลายกระถางกำลังงามเลยค่ะ อันนี้หน้าฝนเขาก็เลยชุ่มฉ่ำ แล้ววางไว้ตรงเนี้ยเมื่อกี้ ดึงออกมานี่เห็นไหมรากเขาทะลุกระถาง เดี๋ยวเอลีจะลอง ปลูกลงดินดูนะคะ อันนี้เป็นที่ตรงนี้มันแดดลำไรอยู่แล้ว เพราะยามาลาเขา ชอบแดด ลำไรเนาะ ดินตรงนี้เอลีเอามาโถมเป็นดินที่ผสมแล้วนะคะ เอามาโถมไว้ แล้วก็มาวาง ปลูกมะละกอ ไว้ จะเป็นดินฟูๆอย่างเงี้ยแหละเขาขึ้นดี เขาชอบดินซุยๆเนาะ เดี๋ยวเราทำยาวไปนู่นดีกว่า เอาตรงนี้กอง เดี๋ยวเอากอลองเอากอเล็ก กำลังขึ้นเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นสีกันด้วยนะว่าสีอะไร เพราะว่าไม่รู้ว่าสีอะไรเนาะเอามาจากบ้านญาติเพราะแม่เป็นคนเอามา เราไม่ได้เป็นคนเอามา ถ้าเราเอามาเราก็ถามเจ้าของบ้านแล้วเนาะ นี่ตรงนี้นะคะ ปลูกไปแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ใส่ดิน ไปจนถึงตรงนู้น แล้วดูซิจะปลูกได้กี่กอ นะ ใส่ดิน แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เกลี่ยพื้นที่ เมื่อกี้โดนหนามเกี่ยว โอ้โห ปวดเลย มันทะลุ นี่ ยาเมล่าทะลุกระถางหมดเลย กระดาษกระถางใหญ่นะเนี่ย 2อันนี้ปลูกตรงนี้ มี 4ได้ 5กอนะคะ อดี เห็นแล้ว นี่ก็ เจ็บ โอ้ กระถางนี้นี่กาบมะพร้าวรองก้นไว้นะคะ โอ้ ยังไม่แยกกอนะคะเพราะว่าเราเพิ่งแยกกอแล้วเขากำลังงามอยู่ กบโคน เราก็ปลูกครั้งแรกนะ ขอให้ดอกสวยๆงามๆนะคะ ปลูก ดูรากอะไรดึงออกละ รากคนละกอกัน รากเพียบเลยนะคะ นี่ กาบมะพร้าวรองก้นไว้ กบโคนค่ะ มีสองต้นนี้ มาต้นนี้ต่อค่ะ แล้วปลูกตรงนี้ อันนี้ที่ปลูกกอแรกที่เป็นกระถางเล็กเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวดูกระถางที่ทะลุไหม อันนี้ก็ทะลุเหมือนกันนะคะรากเยอะเหมือนกันเห็นไหม แต่อันนี้ยังกอเล็กอยู่ เดี๋ยวไปดูอีกอันก่อนเพราะมีกระถางอีกกระถาง โอ้อันนี้กอใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราเลือกปลูกอันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราเลือกปลูกอันนี้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหาที่ปลูกใหม่เพราะตรง ปลูกกอใหญ่ตรงนี้นะคะเพราะว่ากระถางเขาเล็กดินเขาน้อยแล้วด้วย นี่ก็แตกหน่อนะเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่แยกเพราะว่าตอนที่เอามาก็ประมาณใหญ่กว่านี้หน่อยเราแยกไปแล้วได้หลายต้นค่ะ เดี๋ยวค่อยแยกเขาทีหลัง ให้เขาเยอะกว่านี้ก่อน สวยๆนะคะ ขอให้ออกดอกสวยๆนะคะ กันไว้ อันนี้เราปลูกเสร็จไปแล้วนะคะ5ต้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตของเขาด้วยกันนะคะ5กอ5กอ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ส่วนกระถางนี้เดี๋ยวเราจะหาที่ปลูก ที่เหมาะสมนะคะแต่ไว้ในกระถางก่อนกระถางเขาใหญ่อยู่ โอเค บ๊ายบาย